เบรกนี้นะครับมีเรื่องที่เตือนภัยกันครับเพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยตอนนี้ต้องใช้แอปพลิเคชันธนาคารโอนเงินเนี่ยแทบจะเป็นสิ่งปกติธรรมดาไปแล้วในชีวิตประจำวันแต่มีแม่ค้าขายหมูคนหนึ่งครับที่เธอโอนเงินผิดเกือบ
ค่ะ อืม ค่ะ
สามแสน บาทนะครับไปเข้าบัญชีของสาวชาวบุรีรัมย์และปรากฏว่าหนึ่งเลยติดต่อธนาคารไปธนาคารโยนเรื่องกันไปโยนเรื่องกันมาไม่ยอมอายัดให้นะครับสุดท้ายผู้เสียหายเนี่ยต้องไปตามเงินเอาเองและปรากฏว่าสาวบุรีรัมย์ที่ได้เงินไปใช้เงินของเธอไปแล้วเกือบครึ่งนะครับเกือบแสนห้าแล้วเธอบอกว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยแสนห้าเนี่ยใช้ไปหมดแล้วไม่มีตังค์ใช้คืนถ้าอยากได้เธอยอมติดคุกครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้ผู้เสียหายก็คือนางสาววันชวดพงศ์อายุ สี่สิบ ปีนะครับเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเธอเนี่ยทำธุรกิจร้านขายส่งหมูหมักทางผู้เสียหายเล่าว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาใช้แอปธนาคารโอนเงินค่าเนื้อหมูให้กับคู่ค้าที่เพิ่งจะค้าขายกันเป็นครั้งแรกจำนวนเงิน สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทเกือบ สามแสน หลังจากที่โอนไปแล้วมันจะมีสลิปใช่ไหมฮะในแอปพลิเคชันเธอก็ส่งสลิปไปให้กับคู่ค้าปรากฏได้รับคำตอบกลับมาว่าใบสลิปไม่ใช่ชื่อเขาพอมาตรวจสอบหมายเลขบัญชีพบว่าอ้าวแม่ค้าหมูโอนผิดไปตัวเองโอนผิดไปจริงๆไปเข้าบัญชีของนางสาววณีคำพายซึ่งเธอรู้ตัวเนี่ยภายในเวลาสองนาทีเท่านั้นนะครับเธอรู้เลยว่าส่งผิดคนเธอก็เลยให้สามีที่เป็นเจ้าของบัญชีไปที่ธนาคารในสมุทรสาครทันทีเพื่อจะอายัดส่วนตัวเองก็รีบโทรหา
ค่ะ อืม ค่ะ
คอลเซ็นเตอร์ของธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าการอายัดบัญชีเนี่ยทำไม่ได้ผ่านโทรศัพท์ต้องไปที่ธนาคารสาขาเท่านั้นแต่เมื่อสามีของเธอไปถึงสาขาธนาคารกลับบอกว่าต้องแจ้ง คอลเซ็นเตอร์แล้วก็ไปแจ้งความอ้าวโยนกันไปโยนกันมาคุณเว้นไฟ
อ้าว อืม
โทรไปตอนแรกหา คอลเซ็นเตอร์ คอลเซ็นเตอร์บอกว่าต้องไปสาขา
ค่ะ
พอไปสาขาสาขาบอกว่าต้องโทรหา คอลเซ็นเตอร์
อืม
อ้าวยังไงกันแน่เธอก็เลยไม่มีทางเลือกก็เลยต้องไปแจ้งความแจ้งความเสร็จก็กลับไปที่ธนาคารอีกธนาคารดันบอกว่าเดี๋ยวต้องส่งเรื่องไปที่สำนักงานใหญ่
งงสิคะ ค่ะ โอ้โฮ
คือทางแม่ค้าขายหมูเขาก็เลยถึงกับงงว่าทำไมธนาคารถึงไม่ยอมอายัดเงินให้เลยทั้งๆที่นี่เป็นการโอนเงินผิดบัญชีเป็นเรื่องด่วนนะครับ
ค่ะ อืม
ผู้เสียหายเนี่ยต้องไปตามเงินเอาเองครับไปสืบค้นข้อมูลใน
ค่ะ
Facebook เองว่าเธอโอนไปให้นางสาววณีคำพายเนี่ยเป็นใครกันแน่เจอเจ้าของบัญชีปลายทางแล้วได้ไปคุยกับลูกสาวด้วยลูกสาวของสาวบุรีรัมย์ที่ได้เงินไปอีกฝ่ายเนี่ยยอมรับว่าอ๋อแม่โอนเงินให้เธอ ห้าหมื่น บาทไปปิดค่างวดรถแล้วก็ยังเอาเงินที่ได้ไปซื้อทองอีกหนึ่งบาทซื้อมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
ค่ะ
อ้าว เอาเงินไปใช้แล้วสิทีเนี้ย
คุณเฟรนไฟเห็นเงินของใครไม่รู้โอนเงินเข้ามาในบัญชีตัวเองเอาเงินให้ลูกเลยไปปิดค่ารถเอาไปซื้อทองไปซื้อมอเตอร์ไซค์ด้วย
โอ้โห อืม ไม่ได้สิคะ เราต้องตรวจสอบสิว่าเงินมันมาจากไหน
เออ
แล้วเงินมูลค่าเยอะด้วยนะคะเนี่ย
เอองงนะฮะอย่างนี้ทางผู้เสียหายเขาเลยบอกว่าพอรู้เรื่องก็รีบโทรประสานตำรวจแล้วก็ร้านทองเพื่อจะให้ดำเนินการให้ก่อนที่อีกฝ่ายเนี่ยจะโอนเงินคืนกลับมา แต่ได้ไปเนี่ยเกือบ สามแสน โอนคืนกลับมาแค่แสนหกครับส่วนที่เหลืออีกเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเธอบอกว่าใช้ไปหมดแล้วยอมติดคุกแทนไปฟังเสียงผู้เสียหายครับ
อายัดไม่ได้ค่ะ มันต้องเป็นไปตามเงื่อนไข เป็นไปตามกติกา เราไม่สามารถอายัดได้ เพราะว่าอ่าอะไรนะ ยังไม่ได้แจ้งให้ปลายทางรับทราบ หรือเจ้าของบัญชีรับทราบ เราไม่มีสิทธิ์ไปอายัดบัญชีใครๆได้เลย อะไรอย่างเงี้ยพูดประมาณเนี้ยค่ะ อย่าให้มีแบบนี้อีก คือมันไม่ใช่เงินของเราอ่ะ มันไม่ใช่เงินของคุณ คุณไม่ควรจะใช้แม้แต่บาทเดียวมันก็ไม่ถูกอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืมนะประมาณนี้
แต่ประเด็นคือ คือเขาเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ลดลาวาศอกหรือว่าก้มหัวหรือรู้สึกอะไรเลยนะคะเพราะวันนั้นวันถามเขาวันได้คุยกับเขา
ไม่รู้สึกผิด เออไม่รู้สึกผิดเลย
เขาบอกว่า ไม่ได้รู้สึกค่ะ เขาบอก เออเขาบอกว่าก็บอกแล้วไงว่ายอมรับผิด ยอมติดคุก แต่ไม่มีเงินจ่าย เขาบอกเงี้ยค่ะ
เนี่ยคุณเป็นฝ่ายขนาดคุณผู้ชมของเราที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดนะครับยังพิมพ์เข้ามาบอกเลยคุณมุกบอกว่างงนะไม่ใช่เงินของตัวเองเอาของเขาไปใช้เอาเอาของเขาไปใช้เฉยเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณอัชราบอกว่าเงินก็ไม่ใช่ของตัวเองกล้าใช้นะเป็นเราตกใจแล้ว
อืม ใช่ แล้วอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าคนที่โอนเงินเข้าบัญชีไปเนี่ยมันจะต้องเอะใจหน่อยนะ
อืม
คือพอเราไปตรวจสอบ อ้าว นี่มันไม่ใช่เงินเรา เงินเยอะด้วยนะคะ ต้องเอะใจ แต่ดูเหมือนว่าเหมือนพฤติกรรมเหมือนนิ่งเฉย แล้วก็นำเงินไปใช้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับทางแม่ค้าขายหมูบอกว่าโอ้โหส่วนตัวเสียใจมากทำไมคนเราถึงไม่ยึดหลักศีลธรรมไม่ใช่ของตนก็อยากได้อยากจะฝากไปถึงธนาคารว่ากรณีแบบนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรกันแน่ลูกค้าไปยืนยันตัวตนชัดเจนแล้วแต่ไม่ยอมทำอะไรให้เลย
อืม
ต่างจากการโฆษณาของธนาคารเลยนะว่าทันสมัยสะดวกรวดเร็วแค่ใช้ปลายนิ้วนะบอกอย่างนี้เลยนะนี่คือทางธนาคารเขาโฆษณาแบบนี้แต่เธอบอกว่ามันไม่ใช่เลยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมากลับโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีหลายแง่มุมหลายมิติแต่ที่แน่ๆวิธีที่จะป้องกันการเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ดีที่สุดเลยนะครับคือย้ำเลยก่อนโอนเงินให้ใครเช็คเลขบัญชีให้ดีๆเช็คเลขพร้อมเพย์ให้ดีๆเช็คชื่อให้ดีๆก่อนกดไปเพราะว่าแค่ปลายนิ้วคุณกดไปปุ๊บเงินมันไปแล้วตามยากนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ก็หวังว่าจะได้เงินกลับมาเร็วๆนะคะคุณผู้ชม